พาดูบรรยากาศสวยๆนะคะ ข้างนอกเนาะ ดูข้างนอกสิ สวยไหม เปิดหน้าต่างให้ดูหน่อย ว้าว เหมือนเทพนิยายไหม สวยๆเนาะ นี่แหละค่ะ อากาศติดลบนะคะ ช่วงนี้ ห้าองศา ติดลบห้าองศา มันจะหนาวมาก หนาวเย็นมากเลยเนาะ สวยไหมคะ เหมือนเทพนิยายเนาะ <laughs> คิดเองนะ สวัสดีค่ะ ป้าโมนาพาแซบสะใภ้เดนมาร์กค่ะ วันนี้ก็ มีโอกาสอีกวันหนึ่งได้มาพับผ้าในห้องครัวเนาะ อันนี้เป็นห้องครัวของโรงเรียนนะคะ เป็นของนักเรียนทำกิจกรรมวิชา อย่างบ้านเราก็เรียกวิชา งานบ้านใช่ไหมคะเนาะ กิจกรรมเด็กก็คือวิชางานบ้านเด็กก็จะมาทำอาหารที่นี่ เขาจะมีอุปกรณ์ทุกอย่างให้ทั้งหมดนะคะ มีแม้กระทั่งเครื่องซักผ้าแล้วก็เครื่องปั่นผ้าเนาะของในครัวนะคะ อุปกรณ์เครื่องครัวทั้งหมดมีนะคะ หม้อไหกาละมังมีนะคะ อ่างล้างชงล้างชามมีให้ทั้งหมด อ่างล้างชามก็อ่างล้างนี่มีทั้งหมดเอ่อ สองสี่หกเจ็ดอ่างเนาะเพียงพอสำหรับเด็กเนาะเตาไฟฟ้าก็มีทั้งหมดหกเตานะคะ ข้างหลังนี่ก็คือเตาไฟฟ้าเนาะมีตู้เย็นมีตู้ฟิตให้นะคะ มีเครื่องอบให้ ถ้าเด็กจะทำเค้กทำอะไรก็มีนะคะ มีทุกอย่างเนาะ อันนี้ก็คืออุปกรณ์และก็วิชางานบ้านของต่างประเทศนะคะ เนาะ วันนี้ก็เป็นอากาศที่หนาวนะคะ อากาศติดลบห้าองศาเนาะโมนาจะมาทำคลิปอะไร โมนาจะมาทำคลิปเล่าสู่กันฟังเนาะเล่าสู่กันฟัง <coughs> เล่าสู่กันฟัง ก็คือ โมนาวางแผนชีวิตเนาะ ในเมื่อ เอ่อ ลุงไม่ให้เนาะลุงฝรั่งไม่ให้ ถ้าลุงฝรั่งไม่ให้เราก็คือเราก็ต้องทำเอาเองนะคะ เรื่องการงานการเงินเนาะแต่การงานเราเราทำอยู่แล้วค่ะ แต่การเงินเขาเขายังไม่ให้เราเพิ่ม แม้กระทั่งกระดาษเรื่องเอกสารการแต่งงานเนี่ยใส่หูฟังแล้วเจ็บ แต่ก็ยังพูดเปล่าเปล่าอยู่ตรงนี้นะ เนาะ เรื่อง การเงิน กระดาษการเงิน เขายังไม่ให้เรา เขายังไม่ให้เรา เราก็ทำเอาเองเนาะตอนนี้โมนาก็ ลุงยังไม่จดทะเบียนกับโมนานะคะ อย่างที่บอกเนาะไม่เป็นไรค่ะ โมนาก็ทำงานเอาเองแล้วก็เก็บเอง แต่ลุงก็คือลุงก็ใจดีนะคะเนาะลุงก็ใจดีหลาย ๆ อย่าง แต่วันนี้โมนาจะมาพูดเรื่องโมนาก่อนเนาะก็เขียนเป็นรายละเอียดไว้ว่าอะไรบ้าง <laughs> วันนี้วันนี้เขียนเป็นกิจจลักษณะนะว่าตัวเองทำอะไรบ้างเนาะสมมุติว่าไม่ต้องสมมุติเงินเดือนโมนาได้หมื่นแปดนะคะ เงินเดือนโมนาได้หมื่นแปดโมนาทำงานเต็มนะคะทำงานเต็มอ่า fulltid เนาะก็คือสามสิบเจ็ดชั่วโมงขึ้น แต่โมนาทำทำงานก็ห้าสิบชั่วโมง แต่ทำไมโมนาได้เงินน้อยจังโมโมนาคิดว่านะ อันนี้โมนาคิดเองนะคะ โมนาทำงานเกี่ยวทำงานเป็นแม่บ้านบรรจุในในโรงเรียนนะคะ ก็คือค่าแรงมันไม่เหมือนที่ทำงานของเอกชนเนาะคนไหนบางคนทำงานแม่บ้านระดับที่ถ้าทำงานอย่างอย่างห้าสิบชั่วโมงเหมือนโมนานะคะเขาจะได้ประมาณสองหมื่นสสองหมื่นสามสองหมื่นสี่เนาะแต่โมนาได้แค่หมื่นแปดแต่โมนาจ่ายภาษีเยอะเยอะกว่า เยอะกว่าปกติก็คือปกติเขาจ่ายสามสิบแปดแต่โมนาจ่ายสี่สิบสองเปอร์เซ็นต์นะคะโมนาอยากจ่ายเยอะๆเพราะว่าการจ่ายเยอะๆมันก็คือสวัสดิการของเราเมื่อบั้นปลายชีวิตค่ะโมนาก็ไม่เป็นไร จ่ายเยอะวันนี้ก็คืออนาคต เป็นของเราเนาะ แล้วอ่ะโมนามาคุยอีกวางแผนวางแผนชีวิตเกี่ยวกับการใช้เงินของโมนานะคะโมนาได้เงินเดือนละหมื่นแปดโมนาก็คิดไว้ว่าค่าอาหารโมนาก็คุยกับลุงไว้ว่า ลุงโมนาจะจ่ายค่าอาหารทุกอย่างเนาะ ทุกอย่างจริงๆลุงแกก็ให้เราจ่ายทุกอย่างจริงๆนะคะแต่บางครั้งเวลาลุงไปซื้อลุงก็ซื้อแอบซื้อมาเองบ้างเราก็ไม่รู้เรื่องกับลุงหรอกแต่ลุงซื้อลุงก็จ่ายไปเนาะ เงินเดือนหมื่นแปดนะคะโมนาคิดไว้ว่าเป็นค่าอาหาร สองพันห้าร้อย ค่าน้ำมันรถโมนาหนึ่งเดือนอันนี้คิดเบ็ดเสร็จรายการหนึ่งเดือนนะคะ ค่าค่าค่าอาหาร สองพันห้าร้อย ค่ารถ ค่าน้ำมัน หมื่นสอง เอ้ยค่าน้ำมัน หนึ่งพันสองร้อย ค่า ค่ารถก็คือเหมือนรถรถโมนาถึงแม้มันจะตัดไปแล้วนะคะว่าไม่ต้องจ่ายค่ารถแล้วเนาะแต่มันก็ต้องมีอื่นๆเนาะค่าบำรุงค่าอะไรอย่างเงี้ยมันก็ต้องมีนะคะโมนาคิดแคปไว้เดือนละ หนึ่งพันหกร้อย นะคะแล้วก็เงินส่งเก็บสะสมอันนี้เป็นเงินเงินส่งเก็บสะสมบางทีเราก็มีภาษีที่เมืองไทยมั่งเนาะเช่นอ่าคนนู้นป่วยคนนี้เจ็บลูกขอนู่นลูกขอนี่โมนาก็จะส่ง standby ไว้ที่ สี่พัน โครนนะคะ สี่พัน โครน สี่พัน โครนก็คือบางเดือนโมนาก็ไม่ได้ส่ง สี่พัน เนาะบางเดือนก็ส่ง สามพัน เพราะว่าเราดูเอเวอเรสต์ของเราเนาะ หลังจากนั้นมาโมนาก็จะเป็นยอดค่าใช้จ่ายทั้งหมดอ่ะ เก้าพันสามร้อย จากเงินเดือน หมื่นแปดพัน นะคะเงินเดือน หมื่นแปดพัน ค่าใช้จ่าย net net ที่เรามองเห็นอันนี้โมนาไม่มีคิดค่าเสื้อผ้าเลยเห็นไหมคะโมนาไม่ได้คิดถึงเรื่องค่าเสื้อผ้าเลย โมนาคิดว่าค่าอาหารค่าน้ำมันรถ ค่าอื่นๆเกี่ยวกับรถแล้วก็ เป็นเงินที่สะสมส่งกลับไทยก็คือเดือนละสี่หมื่นเอ้ยสี่พันเนาะ จากเงินเดือนหมื่นเก้าหมื่นแปดนะคะโมนาก็จะหักลบแล้วค่าใช้จ่ายเน็ตเน็ตรายเดือนก็คือ เก้าพันสามร้อย โมนาก็จะเหลือยอดที่ใช้ก็คือ แปดพันเจ็ดร้อย แปดพันเจ็ดร้อย นี่โมนาก็คิดว่า แปดพันเจ็ดร้อย เนี่ยมันก็ยังเยอะอยู่สำหรับเงินที่เหลือในบัญชีนะคะ โมนาก็เลยแปดพันเจ็ดร้อย นี่โมนาก็เลยมาคุยกับลุงว่า แปดพันเจ็ดร้อย อ่ะถ้าเราให้มันอยู่ในบัญชีอ่ะถ้าเราเห็นยอดเงินเยอะ แปดพันเจ็ดร้อย เราก็อยากจะใช้นู่นใช้นี่โมนาก็เลยคิดลุงก็เลยคิดไม่ใช่โมนาคิดลุงก็เลยคิดว่าถ้า แปดพันเจ็ดร้อย เนี่ยเธอก็เอาไปเป็นเงินสะสมสมทบ ก็คือเหมือนเหมือนกันฝาก ฝากประจำ ฝากประจำ ฝากประจำในบัญชีเนาะฝากประจำในบัญชี สมทบเงินสมทบ เงินฝากประจำเหมือนกันไหมใกล้เคียงนะแต่ก็คล้ายๆกันเนาะ โมนาก็เลยลุงก็เลยบอกว่าให้เอาเงิน แปดพันเจ็ดร้อย เนี่ย แปดพัน ลุงตัดตัดยอดให้ แปดพัน เอาไปฝากในบัญชีประจำ โมนาก็เลยโอเคเห็นด้วย แปดพัน โมนาจะเหลือเงินใช้แค่ เจ็ดร้อยเนาะอันนี้ก็คือวางแผนของโมนานะคะในปีหน้าเนาะคอยดูซิว่าโมนาจะทำได้ไหมการทำและวางแผนและทำอ่าทำยอดเงินฝากสมสมทบเนี่ย ฝากประจำเนี่ย โมนาต้องต้องแยกเดี๋ยวโมนาต้องไปหารายละเอียดมาอีกนะคะระหว่างเงินสมทบกับเงินฝากประจำเนี่ย ฝากประจำมันเข้าในบัญเข้าในธนาคารแต่ฝากสมทบนี่มันเข้าเหมือนใน ประกันชีวิตของเราไหมอะ เนาะประมาณนี้นะคะประมาณนี้เนาะโมนาก็เหลือเหลือใช้เดือนละเจ็ดร้อยก็โอเค เจ็ดร้อยก็เอาไว้เกาะลุงกินเนาะเกาะนิดเกาะหน่อยก็ยังดีเอาไว้เกาะลุงนะคะโอเควันนี้โมนาก็ได้มาเล่าสู่กันฟังว่า จะยังไงก็แล้วแต่มีผัวฝรั่งเนาะ ถ้า ถ้าเขายังไม่ให้เราเป็นเม็ดเป็นหน่วยแต่โมนาก็ไม่ได้หวังว่าเขาจะให้โมนาหรอกค่ะเพราะว่าเราคิดว่าเราทำได้นะคะ และเขาคงไม่ให้เราหรอก เขาคงไม่ให้เราหรอกเพราะว่าเรามาเจอกันในสถานะที่ว่า ทั้งสองคนก็ ก็รู้สถานะกันดีว่าเป็นยังไงเนาะ ก็เลยเป็นอะไรที่ รู้ไส้รู้พุงกันแล้วอะค่ะ เขาคงไม่ยื่นให้เราโคมโคมโคมหรอก แต่ก็คนไหนที่ที่มาใหม่ๆถ้าได้ก็ดีนะคะ แต่มันต้องเริ่มต้นตั้งแต่แต่การการมาใหม่ๆเนาะแต่โมนามันอยู่ที่นี่นานแล้วอะ เขาก็เหมือนว่าเราอะอยู่ได้เพราะว่าต่างประเทศอะเวลาอยู่ต่างประเทศแล้วอะ ทุกอย่างสิทธิอะคือห้าสิบห้าสิบ คือทุกอย่างสิทธิเท่ากันหมดนะคะก็คือเขาเขาทำงานเหมือนกันเราก็ต้องทำงานเขามีค่าใช้จ่ายเราก็ต้องมีค่าใช้จ่าย อันนี้ก็คือเป็น เป็นบทเรียนหนึ่งของต่างประเทศที่เขา ญาติพี่น้องวงศาคณาญาติหรือประเพณีของเขา ได้ได้เรียนรู้กันมาแบบนั้นคือทุกอย่างสิทธิมนุษย์สิทธิมนุษย์ห้าสิบห้าสิบทุกอย่างไม่ว่าจะฝ่ายหญิงหรือฝ่ายชายเราก็ต้องช่วยเหลือกันในบ้านนะคะเนาะโอเคค่ะวันนี้โมนาก็แค่มาเล่าสู่กันฟังเรื่องตั้งเป้าปีหน้าว่าโมนาจะทำได้ไหมและโมนาจะพยายามทำเพราะว่าตอนนี้โมนาก็เผาเรื่อง เรื่องการส่งเสียลูก เพราะว่าลูกคนโตของโมนาก็จบปริญญาตรีไปเรียบร้อยแล้วเหลือไอ้คนเล็กคนเล็กก็คงจะน้อยหน่อยเพราะว่าคนเล็กเรียนรัฐบาลนะคะคนโตเขาเรียนเอกชนค่าใช้จ่ายมันเยอะ แต่ตอนนี้จบแล้วก็สบายใจแล้วเขาก็มีงานมีการทำแล้วลูกนะเหลือไอ้ตัวเล็กนะคะยังยังยังไม่ถึงฝั่งโมนาก็คอยดูห่างๆแล้วก็คอยดันลูกแล้วคอยช่วยเหลือลูกห่างๆเนาะ ก็ยังไงมนุษย์แม่จะอยู่ที่ไหนยังไงมันก็ต้องยื่นมือช่วยเหลือลูกๆอีกเหมือนเคยนะคะไม่ว่าจะจะนิดจะหน่อยจะมากจะมายแต่เราจะยื่นให้ลูกเราก็ต้องถามเหตุผลและก็การใช้จ่ายของเขาเนาะ ว่ายังไงโมนาจะจะสอนจะบอกลูกเสมอว่าแม่อยู่ที่นี่แม่ก็ไม่ใช่ว่าแม่จะสบายนะอากาศก็หนาวแล้วก็เจ็บไข้ได้ป่วยตอนนี้ก็เริ่มอาการโมนาเริ่มเยอะแล้ว แต่ก็ไม่เป็นไรถึงมือหมอแล้วนะคะก็สู้กันต่อไปเนาะโอเคค่ะวันนี้โมนาก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีคนไหนไม่มีอ่าเขาเรียกว่าไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐนะคะแต่สำหรับคนไหนที่มีแล้วเจ็บไข้ได้ป่วยก็ต้องรักษากันไปเนาะดูแลสุขภาพทุกคนนะคะขอให้ทุกคนโชคดีมีชัยสวัสดีค่ะ